และนี่คือ จุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ ดูสิ กลมๆสีแดง มาแล้วค่ะ มีเส้นเล็ก กับ เส้นเล็กต้มยำกับเส้นใหญ่ เราดูนะคะ เราก็จะได้แสงสว่างนะคะ โอ้ยสวยจัง น้องปลาตัวใหญ่มากเลย ว้าว น้องปลาแบบว่า เฮ้ยดูสิ ตอนนี้เราก็มาแวะพักรถนะคะ มีจุดชมวิวระหว่างทางที่จะไป บ้านจ่าโบนะคะ ตรงนี้ก็มีร้านค้าขายของเต็มเลยค่ะ เป็นร้านชาวบ้านนะคะ เราก็แวะพักรถสัก 10 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้รถคลายร้อน มาพักคนพักรถดูวิวค่ะ วิวสวยอยู่นะคะ เป็นภูเขาที่แบบสลับซับซ้อนเป็น curve สวยมากเลยค่ะ สวย ตอนนี้เราก็มาถึงก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็วิวหลักล้านกันในข้างในร้านก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ เส้นเล็กต้มยำค่ะ หลังจากที่เราสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งด้านหน้าเลยค่ะ วิวหลักล้านอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มีเส้นเล็ก กับ เส้นเล็กต้มยำกับเส้นใหญ่ ลองดูนะคะ ทานกันค่ะ มาทานกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กินลูกชิ้นก่อนดีกว่า อร่อย ทานด้วยกันค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านจ่าโบเปิดขายนะคะ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ และปิดทุกวันอังคารนะคะ ซึ่งวันที่เราไปทานเป็นวันจันทร์ตอน 4 โมงค่ะ เขาจะปิดร้านอยู่แล้วนะคะ เราเป็นลูกค้าคนสุดท้ายเลยค่ะ อร่อยมากชามละ 40 บาทนะคะ เราทานไปคนละ 2 จานเลยค่ะ วิวหลักล้าน ฟาร์มอร่อยหลักสิบค่ะ มาแม่ฮ่องสอนก็อย่าพลาดก๋วยเตี๋ยวจ่าโบนะคะ อิ่มแล้วค่ะ ออกเดินทางหาที่นอนกันดีกว่านะคะ
คืนนี้นะคะ จากที่เราไปทานก๋วยเตี๋ยวที่บ้านจ่าโบมาแล้วนะคะ เรามานอนที่จุดชมวิวกิเกาะคอค่ะ เราไปดูจุดที่เรานอนกันเลยนะคะ รถเราจอดตรงนี้เลยค่ะ ของเรานะคะ และนี่คือ จุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ ดูสิ กลมๆสีแดง สวยมากเลยค่ะ อีกไม่เกิน 5 นาทีพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ที่หน้าเต็นท์เราเลยค่ะ
จุดชมวิวกิ่วกอกคอ คิดค่ากางเต็นท์ 100 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ หลังจากเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปเล่นกันค่ะ เก็บบรรยากาศยามเย็น เย็นนี้เราไม่ได้ประกอบอาหารที่เต็นท์นะคะ เพราะว่าเราทานมาจากบ้านจ่าโบแล้วเรามีแต่ส้มกับอะโวคาโดเป็นของทานเล่นเย็นนี้ค่ะ ตอนกลางคืนที่นี่หนาวมากเลยนะคะ ลมก็แรงด้วยค่ะ คืนนี้เราก็เลยนอนหลับกันอย่างสบายเลยค่ะ ฝันดี Good night นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจากจุดชมวิวกิกอคอแล้วนะคะ นี่เลยให้ดูเส้นทางค่ะ คือทางที่เรากำลังจะลงไปด้านล่างนะคะ เราจะต้องผ่านหมู่บ้านจ่าโบอีก 11 กิโลด้วยค่ะ มีป่า ใครขับรถขึ้นมาก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ รถไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ทางชัน จะมีชาวบ้านนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นลงตลอดเวลาเลยค่ะ แต่รถใหญ่ไม่ค่อยเยอะนะ มีเห็นแต่เป็นรถชาวบ้านเป็นกระบะเนี่ย
เราแวะเติมพลังก่อนจะออกเดินทางนะคะ มื้อเช้าของเราวันนี้เป็นข้าวซอยไก่ค่ะ แล้วเราก็ทานกับผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ จานนี้เลยอร่อยมาก
ถ้ำลอดเลี้ยวขวาค่ะ ตรงนี้ผ่านวัดสวยด้วยนะคะ เจดีย์สีทองเลยค่ะ อีก 500 เมตรถึงนะคะ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์ป่าถ้ำลอดอีก 500 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ถึงถ้ำลอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวอุทยานถ้ำน้ำลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านนู้นกันเลยนะคะ เพื่อที่จะจ่ายค่าเข้าแล้วก็เข้าไปชมด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารปลานะคะ
หมดอะ
อ้าว <laughs> อาหารปลาหมด อาหารหมดแล้วเหรอ อาหารปลาก็หมด เรามา
ลงทะเบียนหนึ่งท่านค่ะ จะมีค่าไกด์ค่าตะเกียงแล้วก็ค่าอุทยานค่ะ
เท่าไหร่คะ
นะคะ490 บาทค่ะรวมเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหนึ่งทั้งสองแล้วก็ล่องแพค่ะ อาหารปลาด้วยไหมคะข้างในปลาเยอะ จะเป็น540พอดีค่ะมี40 บาทไหมคะ เฮ้ย
สองคนนั้นเข้ามาเขาไม่มีไกด์ เอาไหว้ปู่หน่อย เอาไปยุทธมาไปถ่ายให้ไปยืน
อืม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวในถ้ำน้ำลอดกัน
ที่ถ้ำน้ำลอดแห่งนี้นะคะ ซึ่งจะมีลำห้วยที่ชื่อว่าน้ำรางไหลลอดผ่านภูเขาจากด้านหนึ่งทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะคะทำให้เกิดเป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยสวยงามมากๆเลยค่ะ และยังได้พบเครื่องมือเครื่องใช้โบราณในถ้ำนี้นะคะ สันนิษฐานได้ว่ามีอายุถึง 2,000 ปีเลยค่ะ เลยเป็นแหล่งที่เป็นโบราณคดีที่ดีที่สุดเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในถ้ำกันนะคะ พี่ไกด์เขาจะนำทางเข้าไปค่ะ ไปด้วยกันเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวถ้ำแห่งนี้จะต้องมีไกด์นำทางเข้าไปนะคะ ที่ในถ้ำมืดมากเลยค่ะเขาจะมีตะเกียงเจ้าพายุ
เราก็จะได้แสงสว่างนะคะ จาก
หิ้วแล้วก็นำทางเราไปนะคะ
ของพี่ไกด์ นำทางเราเข้าถ้ำ
ข้างในเขาไม่ได้ติดไฟฟ้าค่ะ เพื่อเป็นการให้ชุมชนนะคะได้มา
พี่ยุทธเดินใกล้ๆไหมเดี๋ยวมืด
มีรายได้ค่ะ ซึ่งถือว่าดีมากเลยนะคะ
ยุทธสะดุด
มีไฟอยู่มีไฟ
คนในชุมชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวค่ะ
เปิดไฟ ที่ กางเกงนะพี่ พี่จะได้เดิน เลยก็จะเป็นไม้ไผ่ยาว เดินลำบาก อ๋อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
มีแพนเค้ก
หินแพนเค้ก ทางขึ้นบันไดเราจะเจอหินแพนเค้กนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบเหมือนมีเกล็ด สว่างสว่างเหมือนเพชรเลยค่ะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปด้านบนทางนู้นนะคะ โอ้ทำบันไดไว้ให้เดินง่ายนะ ที่นี่เขาทำบันไดไว้ให้นักท่องเที่ยวเดินง่ายมากเลยค่ะ เพียงแต่แค่ มันมืดเท่านั้นเอง
ระวังศีรษะด้วย
คือหินหัวช้าง
ค่ะมองลงมันจะ
อืม
ค่ะ นี่ไงคะที่เป็นเหมือนหัวช้างสามใช่ป่ะอันนี้เป็นเหมือนสามเป็น
อืม
ค่ะ
โขงเลยใช่ป่ะ
ตรงเนี้ย
ด้านบนก็จะเป็นหินผ้าม่านนะคะ
เพื่อนๆเห็นไหมคะ เหมือนช้างหลายตัวเลยค่ะ โอ้ยด้านบนเหรอ ด้านบนเหมือนหินเป็นรูปผ้าม่านย้อยลงมาเลยค่ะ สวยค่ะ ตะเกียงเจ้าพายุนี่สว่างเนาะ สว่างมาก
ตรงนี้คือหินน้ำไหล
หินน้ำไหล
ฤดูฝนก็จะมีน้ำหินปูนไหล
ตรงนี้คือหินน้ำไหลนะคะ ในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำไหลหยดลงมาค่ะ แล้วถ้าเรามองตรงนี้นะคะ เขาเหมือนเกล็ดเพชรเลยค่ะ สวยมาก หินน้ำไหลส่องแสงระยิบระยับ ราวกับเพชร คือหินป๊อปคอร์นหรือดอกกระหล่ำนะคะ
อากาศก็เย็นดี
หินกบ อันนี้คือหินกบนะคะ
แล้วก็หินหนุมาน
หัวหนุมาน
นั่นคือหินหนุมานนะคะ
เป็นรูปหัวหนุมาน
ตรงนี้คือดอกไม้ถ้ำนะคะ เราไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ นี่เหรอลูกกวาง ไหนอะ
อันนี้เป็นหัวนะคะอันนี้เป็นเท้าหน้า อันนี้เป็นหางอันนี้เป็นเท้าหลังนี่เป็นหางค่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่ะ
ตัวเดียวปะ
ตัวเดียวค่ะ
โอ้โหตัวเดียวทำไมเรามองสองภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์พบในคูหาสูงของถ้ำลอดค่ะ ถูกวาดมาแล้วประมาณ 2-3 พันปี ข้างๆค่ะ เราไปล่องแพกันนะคะเราจะเข้าถ้ำอะไรคะ
อืม มีปลาด้วย น้อยน้อยตรงข้างมีปลาเห็นปะ ข้างล่าง
เหรอให้อาหารปลากัน คนละถุง เอาอาหารให้ปลาเดี๋ยวนะอาหารให้ปลาที่ยุทธถ่ายนะ
อืมฝั่งไหน
เอาฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขวาขวา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาอาหารให้ปลาจ้าน้องปลาจ้าอุ้ยน้องปลา อุ้ยน้องปลาน่ารักอ่ะ น้องปลาน่ารักจังอุ้ยทำไม ตัวใหญ่มาก พี่ยุทธเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะถ่ายน้องปลา ถ่ายน้องปลาที่สองนะ นี่ค่ะเราเอาอาหารมาให้น้องปลาด้วยนะคะ น้องปลาตัวใหญ่มากเลย ว้าว นี่อันนี้เรากำลังจะผ่าน ลอดถ้ำลงไปนะคะอุ้ยคุ้มมากๆเลยอยากให้ทุกคนมานะคะนี่ค่ะดูสิ นี่เท่อะ <laughs> ชอบพี่ยุทธนะชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ นี่ถ่ายด้วยกัน เราไปลงแพกันค่ะ เราจะกลับแล้วนะ
ชึบชึบ ไม่ใช่
วิวอยู่ข้างหน้าน้อยใช่ปะ
อืม
นี่น้องปลาตัวใหญ่มากเลย ว้าวน้องปลาแบบว่า อุ้ยดูสิ สุดๆอ่ะ ว้าว น้องปลาน่ารักมากเลย ให้ดูน้องปลานะน้องปลากำลังกินเลยค่ะ
ระวังศีรษะด้วย
เราออกมาจากถ้ำแล้วนะคะ เรามาเจอน้องปลาตรงนี้นะคะ กินอาหารเก่งมากเลยค่ะ
ศีรษะ
ว้าวสวยอ่ะโอ้มองไปทางนั้นสวยมากเลยค่ะ โอ้ พี่ไม่ยอมจ่ายแล้วนะ
แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติถ้ำน้ำลอดเป็นอีก Unseen Thailand นะคะ มาแล้วก็ต้องมาเที่ยวให้ได้ค่ะที่แม่ฮ่องสอนประทับใจมากๆเลย แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนที่เขาเป็นพี่ไกด์พี่ที่ล่องเรือนะคะ สร้างรายได้ที่ดีมากๆเลยค่ะ และในคืนนี้นะคะ เราเข้ามาพักในตัวเมืองปายค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกไปตะลุยยามค่ำคืนกันเลยค่ะ ที่ถนนคนเดินปายค่ะ เย็นนี้เราหาของทานกันที่นี่เลยนะคะ
วันนี้เราก็เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็มาที่นี่ครั้งแรกมาเดินที่ถนน เมืองปายค่ะ เป็นถนนคนเดินค่ะ อันนี้ก็
Mama, take this back for me. I can't use this anymore.
เบอร์เกอร์พิซซ่าพี่เวส เราก็จะมาสั่งเกี๊ยวซ่ายูนานทานนะคะ ชุดหนึ่ง60 บาทค่ะ มีไส้ไก่แล้วก็ไส้ผักนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะเอาไปทานที่ห้องของเราค่ะ ไม่ได้นั่งทานที่นี่เขานั่งทานได้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเราเอาไปทานที่โรงแรม ทำไมมันฟูขึ้นนะคะ มันฟูขึ้นแบบนี้เหรอคะ ทำเหมือนโรตีแล้วตัก
อ่าคีมอน
หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอ
จ้ะอันนี้เนี่ยมันจะซื้อกลับบ้านไปนี่มันจะ
วันนี้
อ๋อซื้อกลับบ้านไปย่างเอง
จ้ะเอ้ย
จะได้นี้
โอเค
จิ้ม
ไม่ชิม
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ มาชิมกันรสชาติเป็นอย่างไร
อร่อยไหม ชอบไหม
ร้อนหรือเปล่า
ร้อนอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ ข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่ม มีกลิ่นหอมของงาดำแล้วก็มันถั่ว อร่อยมากเลยค่ะ เป็นน้ำอ้อยค่ะ ที่กรอบๆอะเหรอคะ อืม กรอบๆเป็นน้ำอ้อย เหมือนที่เขาใส่ในเฉาก๊วยป่ะ
ใช่ใช่
ที่กรอบอะเป็นน้ำอ้อย อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมเกี๊ยวซ่าลุยสวนของเด็กเมืองปายกันนะคะ ชิ้นละ5 บาท นะคะเรียงน่ากินมาก
อืม
น่ากินไหม
ตัดก็แบบพิถีพิถัน ให้แม่ค้าทาน
ร้อนนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
เจ้า
เราก็ได้ของกินกับของฝากแล้วนะคะ
คืนนี้เรามีความสุขกันมากเลยค่ะ ก็มาถึงสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ